อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัด ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ขอความสลามัตความเราะห์มัตความบารอกัต จงประสบแด่นักเรียนตลอดจนถึงผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ สำหรับรายวิชาฟิกฮ์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ ในคลิปวิดีโอครั้งที่หนึ่งของใบงานที่สี่นะครับ วันนี้นะครับเราจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการละหมาดญะมาอะห์ นะครับ ละหมาดญะมาอะห์นั้นนะครับเป็นสุนัตมุอักกัดนะครับ ละหมาดญะมาอะห์นั้นก็คือละหมาดรวมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับ ละหมาดญะมาอะห์ก็คือการละหมาดรวมกัน ตั้งแต่สองคนขึ้นไป โดยคนหนึ่งเนี่ยเป็นอิหมัมนะครับและอีกคนหนึ่งเป็นมะมูม อิหมัมก็คือผู้นำละหมาดมะมูมก็คือผู้ตามนะครับ สำหรับอุลามะบางท่านบอกว่าการละหมาดญะมาอะห์เนี่ยสำหรับผู้ชายเนี่ยเป็นฟัรดูกิฟายะห์ เพราะการละหมาดญะมาอะห์สำคัญมาก ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือเป็นกิจวัตรนะครับที่สำคัญยิ่ง พระองค์ได้ทรงบอกความสำคัญของการละหมาดญะมาอะห์ไว้ว่า ละหมาดญะมาอะห์ประเสริฐกว่าการละหมาดคนเดียวถึงยี่สิบเจ็ดขั้นนะครับยี่สิบเจ็ดขั้น นะครับ ถ้าคนเดียวละหมาดได้ผลบุญหนึ่งแต่ละหมาด เป็นญะมาอะห์ ตั้งแต่สองคนขึ้นไปเนี่ยจะได้ละหมาดถึงยี่สิบเจ็ดผลบุญนะครับ ระเบียบของการละหมาดญะมาอะห์นะครับหนึ่งก็บอกว่า ผู้เป็นมะมูมเนี่ยนะครับจะต้องเนียดตามอิหมัม ส่วนอิหมัมเนี่ยจะไม่เนียดว่าตนเองเป็นอิหมัมก็ได้นะครับ ชายนะครับที่ไม่ใช่ทาสเนี่ยสามารถละหมาดตามทาสได้นะครับสมัยนี้ทาสไม่มีนะครับสมัยก่อนนี่มีทาส ฉะนั้นคนไม่ใช่ทาสเนี่ยละหมาดตามทาสได้ สองมะมูมนะครับนะที่เป็นผู้ชายเนี่ย ยอมให้ละหมาดกับตามเด็กที่รู้เดียงสามุมัยยิดได้ นะครับ สามนะครับ ชายเนี่ยจะละหมาดตามหญิงไม่ได้ แสดงว่าผู้หญิงเนี่ยนะครับจะเป็นอิหมัมนำละหมาดไม่ได้ ยกเว้น ผู้หญิงด้วยกันเท่านั้นนะครับ สี่มะมูมที่อ่านอัลกุรอานถูกต้องชัดเจนดีเนี่ยนะครับจะไปตาม มะมูมที่อ่านอัลกุรอานไม่ถูกต้องไม่ชัดเจนนี่ไม่ได้นะครับ ห้ามะมูมนะครับจะต้องรู้การเคลื่อนไหวของอิหมัมทุกอิริยาบถถึงแม้ว่า จะมีเครื่องกั้นก็ตามนะครับ อันความสำคัญของการละหมาดวันศุกร์นั้นนะครับสำคัญมากกว่าวันตรุษอีดิลฟิตรีและวันตรุษอีดิลอัฎฮาด้วยซ้ำเพราะอะไรครับสังเกตได้จากคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ความว่า หัวหน้าแห่งบรรดาวันทั้งหลายก็คือวันศุกร์ ซึ่งสำคัญกว่าวันอีดิลอัฎฮาและอีดิลฟิตรี ในวันศุกร์นั้นนะครับมีเหตุการณ์สำคัญอย่างน้อยห้าประการก็คือหนึ่ง เป็นวันที่อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยนะครับทรงสร้างศาสดาอาดัม มนุษย์คนแรกของโลกนะครับ อัลลอฮฺตะอาลาสร้างนบีอาดัมในวันศุกร์นะครับ สองเป็นวันที่ศาสดาอาดัมออกจากสวรรค์สู่โลก เนื่องจากท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเนี่ยนะครับได้รับประทานผลไม้ที่ อัลลอฮฺตะอาลาทรงห้ามนะครับในสวงสวรรค์ อัลลอฮฺตะอาลาจึงให้นบีอาดัมเนี่ยออกจากสวรรค์มาสู่โลกนะครับ สามเป็นวันที่ศาสดาอาดัมเสียชีวิตลงนะครับ สี่ในวันศุกร์เนี่ยจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่บ่าวคนหนึ่งคนใดของอัลลอฮ์เนี่ยขอดุอาต่ออัลลอฮ์ขอพรต่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ยนะครับ พระองค์อัลลอฮ์จะทรงตอบรับคำขอของเขาอย่างแน่นอน ตราบที่เขาเนี่ยนะครับไม่ไปทำบาปและทำสิ่งที่ชั่ว นะครับ สิ่งที่เป็น สิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนานั่นเองนะครับ หรือเขาเนี่ยเป็นคนหนึ่งจากคนที่ไม่ตัดสัมพันธ์กับเครือญาตินะครับ ใครตัดตัดสัมพันธ์กับเครือญาติเนี่ยอัลลอฮ์จะไม่ตอบรับดุอาของเขานะครับ ห้าเป็นวันที่จะเกิดขึ้นของสรรพสิ่งอีกครั้งหนึ่ง เรียกวันนั้นว่าวันเกียรมะ วันเกียรมะเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นในวันศุกร์ศุกร์ไหนนั้นไม่มีใครรู้แต่จะเกิดขึ้นในวันศุกร์บันทึกโดยบุคอรีนะครับ นะ นี่ก็คือความสำคัญนะครับ ของการละหมาดญะมาอะห์ นะครับ นะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกคนนะครับรักษาละหมาดญะมาอะห์ นะครับ ไม่ว่าจะละหมาดที่มัสยิดนั่นดียิ่งเลยนะครับหรือว่าละหมาดที่บ้าน ให้เราละหมาดแบบญะมาอะห์รวมกันภายในครอบครัวของเราเนี่ยละหมาดพร้อมกันนะครับ ขอพวกเราทุกคนนะครับ เป็นบ่าวที่ดีของอัลเลาะห์เป็นลูกที่ดีของบะมะได้รับความโชคดีทั้งในโลกดุนยานี้ และโลกหน้าโลกอาคิเราะห์ และได้รับความปลอดภัยจากภัยมาลาต่างๆนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์